ho'oponopono จะแก้ปัญหาชีวิตในทุกรูปแบบให้คุณได้อย่างไร ลองคิดดูว่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะคุณอยู่ท่ามกลางโลกที่ปรัชญานะครับทั้งหมดเลยนะครับพุ่งไปที่ทุกคนต้องทำยังไงจึงจะรวยนะครับทุกคนมีความปรารถนาเหมือนเดิมหมดเลยนะครับอยากจะได้สิ่งนี้มากๆแต่อย่างไรก็ตามเราไม่ได้เริ่มต้นจากจุดศูนย์นะครับ zero point นะครับจุดศูนย์หากว่าคุณไม่ได้เริ่มต้นจากจุดศูนย์เนี่ยก็แปลว่าณวินาทีนี้หลายๆคนนะครับก็จะมีเขาเรียกว่า limiting belief คือความเชื่อในข้อจำกัดเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยหลายๆประการเนี่ยเต็มไปหมดเลยลองคิดดูว่าทันใดนั้นเองนะครับระหว่างสิ่งที่คุณต้องการนะครับก็มีกำแพงนะครับมีกำแพงนะครับมาขวางกั้นนะครับเรียบร้อยแล้วกำแพงเพราะว่าคุณไม่ได้เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์อยากจะมั่งคั่งคุณอยากจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านหรือหลายสิบล้านยิ่งดีใช่ไหมครับแต่ว่าตัวคุณนะมีกำแพงนะครับกั้นอยู่ นั่นหมายความว่าในจิตใต้สำนึกคุณนั้นน่ะมันจะมีนะครับอาจจะมีเยอะมากอะไรบ้างครับเช่นนะครับหนึ่งเอาอย่างง่ายๆเลยนะครับแค่นะครับเกิดมาแล้วไม่ได้สวยมากนะครับอาจจะคิดถึงขั้นว่าฉันสวยสู้เขาไม่ได้นะครับสู้เขาไม่ได้อันนี้เรื่องไม่เป็นเรื่องใช่ไหมครับแต่เป็นเรื่องขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็แปลว่าอะไรเอาไม่มั่นใจเข้าไปใหญ่นะครับฉันไม่สวยเห็นไหมครับคราวนี้พอไม่สวยไม่พอครับไปกันใหญ่ครับเลยไปตีความหมายที่แย่ลงไปเรื่อยๆนะครับไร้ค่าเห็นไหมครับว่าหรือคนที่เกิดมาพอไม่ค่อยมั่งคั่งปั๊บอาจจะบอกว่าฉันไม่มีทุนนะไม่มีทุนก็เลยเปิดร้านค้าไม่ได้ถูกไหมครับคนก็บอกว่าฉันไม่มีพรรคพวกเส้นสายนะไม่มีเส้นสายอีกบางคนก็พูดว่าฉันนะโอเคฉันเรียนน้อยก็เป็นปมด้อยในตัวเองอีกใช่ไหมครับบางคนก็บอกว่าฉันดีไม่พอนะคนอื่นก็ดีกว่าฉันนะฉันดีไม่พอแล้วก็นะครับโอเคนะครับฉัน นะไม่คู่ควรกับเขานะรวมทั้งไม่คู่ควรกับเงินไม่คู่ควรกับความสำเร็จไม่คู่ควรอะไรเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งไอ้พวกเนี่ยมันมีเป็นร้อยข้อนะร้อยข้อเลยคุณลองคิดดูว่าคนคนหนึ่งนะครับโลกข้างในตัวเองนั้นเต็มไปด้วยความคิดเชิงลบความเชื่อเชิงลบซึ่งขัดขวางเป็นกำแพงขัดขวางเนี่ยต่อการที่จะเป็นเศรษฐีเนี่ยแล้วอยู่ดีๆคนคนนั้นซึ่งข้างในนั้นนะครับเรียกว่ามีแต่สัมภาระนะครับสีดำที่ตัวเองแบกอยู่ไม่เคยหายไปไหนเนี่ยแล้วอยู่ดีๆคนคนนั้นกลับตั้งความปรารถนาว่าตัวเองจะเป็นเศรษฐีคุณเห็นไหมว่ามันยากแค่ไหนส่วนใหญ่แล้วหนังสือเกือบทุกเล่มเลยนะครับเขาจะบอกคุณว่า ให้คุณเนี่ยพยายามที่จะแบบว่าปล่อยวางมันซะนะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อแล้วชีวิตเปลี่ยนแต่คุณเชื่อเถอะว่าหนังสือจำนวนมากบอกคุณในลักษณะทฤษฎีแต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะล้างออกไปได้ในขณะที่ ho'oponopono เนี่ยในขณะที่ ho'oponopono เนี่ยกลับเป็นเครื่องมือตัวจริงในการที่จะนะทำให้ กำแพงเนี่ยหมดไปกำแพงเนี่ยหมดไปจะต้องถูกล้างเนี่ยด้วย ho'oponopono ได้นี่คือเหตุผลว่าบางครั้งเนี่ยเราเรียนข้ามขั้นเรากระโดดไปที่กฎแรงดึงดูดเราทำตัวร่าเริงมากขึ้นแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่ครุกรุ่นและซ่อนตัวลึกๆของจริงที่ไม่เคยหนีไปไหนกลับเป็นตัวที่สร้างกำแพงกั้นคุณตลอดมาทำร้ายและทำลายคุณตลอดมาพอคุณอ่านหนังสือคิดบวกปั๊บคุณมีกำลังใจขึ้นมาวูบวาบคุณรู้สึกดีสักประเดี๋ยวประดาวแล้วคุณก็ถูกนะครับพลังของจิตใต้สำนึกนะครับที่คิดลบนะครับดึงคุณไปอยู่ในวงจรอุบาทกลับไปเจอกับประสบการณ์เดิมๆผลที่ตามมาก็คือคุณดึงดูดไม่ได้คุณเสกไม่ได้แล้วคุณก็ท้อแท้คุณมีประสบการณ์ของความขาดแคลนเอาแค่นี้ก่อนนะพูดง่ายๆคือคุณมีเงินไม่พอใช้นะคุณมีเงินไม่พอใช้แต่คุณไม่รู้หรอกว่าไอ้สภาวะขาดแคลนเงินไม่พอใช้เนี่ยมันเกิดจากการที่ในนั้นมันมีความคิดอ่านว่า ฉันมันโง่ฉันมันไร้ค่า ฉันมันนะไม่มีพรสวรรค์ฉันมันสวยหรือหล่อสู้เขาไม่ได้ฉันมันไม่มีเสน่ห์ไม่มีใครมาชอบฉันรักฉันฉันไม่มีนะเสน่ห์อะไรเราไม่รู้ว่ามันคือกี่ร้อยข้อแล้วข้อไหนที่ทำให้เกิดสภาวะอยู่ดีๆก็เจออยู่เรื่อยๆขาดแคลนเงินไม่พอใช้เดือนชนเดือนเป็นหนี้นะเราไม่รู้มันข้อไหนนี่ครับอาจจะ10ข้อ20ข้อฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถทำแบบนี้คุณสามารถที่จะอ่านหนึ่งประโยคว่าอ่านหนึ่งประโยคเลยว่าฉันไม่เคยมีเงินที่มากพอสำหรับค่าใช้จ่ายโอเคคุณก็พูดตรงๆเลยแล้วกันเนาะคุณเริ่มต้นในการพูดตรงๆกับตัวเองคุณอยู่กับตัวเองคุณพูดว่าฉันไม่เคยมีเงินที่มากพอสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆฉันเป็นหนี้คุณก็พูดออกมาสักประโยคสองประโยคแบบนี้นะจากนั้นเนี่ยคุณไม่รู้จริงๆว่าความเชื่อในข้อจำกัดข้อไหนที่สร้างประสบการณ์นี้ถูกไหมคุณก็เลยล้างมันหมดเลยแล้วกันล้างมันหมดเลยพอคุณพูดประโยคนี้ตัวเองว่าฉันไม่เคยมีเงินที่มากพอสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆโอเคพอคุณพูดปั๊บคุณก็เริ่มต่อเลยนะครับว่า I'm sorry ฉันขอโทษนะ Please forgive me โปรดอภัยฉัน Thank you ขอบคุณ I love you ฉันรักคุณคุณพูดอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามความขาดแคลนจะถูกล้างสมมติว่าคุณคิดไปเองไม่มีใครชอบฉันแต่คุณก็ไม่รู้ว่าความเชื่อข้อจำกัดใดๆกี่ข้อกันนะในจิตใต้สำนึกเนี่ยทำให้มันเกิดสภาวะที่รู้สึกอยู่อย่างนี้ประสบการณ์ไม่เคยมีใครมาจีบไม่เคยมีใครมาสนใจเลยก็พูดออกมากับตัวเองอยู่ที่บ้านว่าไม่มีใครชอบฉันแล้วคุณก็ตามด้วยการเยียวยาจิตใจว่าฉันขอโทษโปรดอภัยฉันขอบคุณฉันรักคุณไปสักพักหนึ่งแล้ว นะดูดีๆนะครับไอ้ความรู้สึกแบบนี้นะครับมันก็จะหายไปนะครับหายไปจากจิตใต้สำนึกของคุณสมมุติว่าคุณคิดว่าอ๋อ ฉันไม่เก่งอะไรสักอย่างฉันจึงมีรายได้น้อยคุณพูดออกมาตรงๆฉันไม่เก่งอะไรสักอย่างเพราะคุณเชื่ออย่างนั้นไงฉันไม่เก่งอะไรสักอย่างฉันจึงมีรายได้น้อยแล้วคุณก็ตามด้วยการบอกกับตัวเองหลับตาลงนะครับแล้วพูดว่าฉันขอโทษโปรดอภัยฉันขอบคุณฉันรักคุณไปสักพักหนึ่งแล้วคุณเชื่อไหมว่าจิตใต้สำนึกก็จะได้รับการเยียวยานะครับและปลดปล่อยนะครับความทรงจำนะครับที่สร้างปรากฏการณ์นี้นะครับสิ่งก็จะถูกล้างออกไปอีกคุณลองนึกดูสิครับว่าคุณพยายามจะเสกแต่ข้างในของคุณนั้นนะเรียกว่าแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงคุณพยายามจะดึงดูดเงินล้านโอกาสงานใหม่นะบ้านในฝันรถในฝันคนรักในฝันทุกอย่างเลยคุณอยากได้สิ่งดีๆซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์แต่ข้างในของคุณแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงแล้วคุณนะไม่เยียวยารักษามันให้กลับมาอยู่ที่จุดศูนย์จุดที่คุณนะคุณแบบว่าสามารถที่จะเปิดรับความเป็นไปได้ในทุกรูปแบบแต่เราไม่เยียวยาตัวเองเราไม่นะทำการนะครับชำระล้างสิ่งที่คั่งค้างซึ่งมาบงการความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมของเราคุณลองคิดดูคุณพูดออกมาเลยคุณพูดออกมาเลยนะ ฉัน เจ็บหัวเข่าเรื้อรังคุณเป็นมานานแค่ไหนแล้วล่ะคุณพูดออกมาตรงๆคุณไม่รู้ว่าความเชื่อข้อไหนในจิตใต้สำนึกทำให้เกิดสภาวะแบบนี้ประสบการณ์เช่นนี้คุณพูดออกมาตรงๆฉันเจ็บหัวเข่าเรื้อรังอย่างนั้นคุณตามด้วยฉันขอโทษโปรดอภัยฉันขอบคุณฉันรักคุณไปสักพักหนึ่งและหัวเข่าของคุณได้รับการเยียวยาลองนึกดูว่า สิ่งที่ผมแค่อธิบายมาเป็นเบื้องต้นเนี่ยคุณสามารถใช้อย่างเป็นรูปธรรมจับต้องได้คุณทำสิ่งเหล่านี้คุณรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นจิตของคุณที่เดิมนั้นเต็มไปด้วยความกลัวพอคุณทำปั๊บความกลัวหายไปและคุณจะเกิดสิ่งที่เหมือนกับจักรวาลนะทำให้คุณก็คือจิตของคุณนั้นสภาวะใหม่ก็คือเกิดแรงบันดาลใจเทียบกับกลัว ลองคิดดูว่าจิตที่แก้ปัญหาตัวเองไม่ได้เลยแล้วเครียดกลุ้มใจกังวลซึมเศร้าเป็นทุกข์โกรธแค้นแล้วสิ่งเหล่านั้นหายไปแล้วอยู่ดีๆในวินาทีต่อมาเกิดแรงบันดาลใจเกิดนะแรงมหาศาลที่อยากจะทำชีวิตให้ดีกว่านี้ไม่อยากจะเป็นคนเดิมอีกแล้วลองเทียบกันดูว่าเป็นยังไงถ้าเราไม่อยาก จะสร้างปัญหาให้กับผู้คนกับโลกมากไปกว่านี้เราต้องเยียวยาตัวเราเองก่อนเพราะถ้าเกิดว่าขอพูดแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับถ้าผมเนี่ยเป็นคนบ้าไปอีกคนหนึ่งอ่ะคุณว่าผมจะทำอะไรให้โลกใบนี้ดีครับยกเว้นสร้างปัญหาเพิ่มถูกไหมครับแล้วคุณรู้ไหมว่าถ้าผมเป็นคนบ้า มากๆนะถ้าผมไปสร้างปัญหาแล้วเกิดพิสูจน์ได้ว่าผมเป็นคนบ้านะกฎหมายบอกว่าอย่าเพิ่งลงโทษอ่ะคุณลองคิดดูดิบอกเอาไปเยียวยาก่อนคนถ้าผมเป็นคนบ้าเนี่ยจริงไหมครับกฎหมายยังอารมณ์อร่วยบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งส่งมันไปคุกส่งมันไปเยียวยารักษาก่อนคุณเห็นกฎหมายไหมแต่ คนที่ไม่ได้บ้าและยังไม่บ้าแต่เกือบเกือบแล้วแต่เกือบเกือบแล้วจะอันตรายไหมครับถ้าเขายังยืนยันว่าอ๋อฉันสบายดีฉัน perfect ฉันไม่มีอะไรที่ต้องแก้ไขฉันดีอยู่แล้วนี่เป็นสิ่งที่เข้าใจผิดมากเพราะว่าพวกเรา 99.99% เฉพาะชี้มันที่หน้าผมก่อนเลยนะครับผมมีเรื่องที่ต้องล้างต้องซ่อมตัวเองแก้ไขตัวเองต้องยอมรับผิด มหาศาลไม่ได้มีข้อยกเว้นเลยนั่นคือเหตุผลว่าพวกเราทุกคนเนี่ยต้องกลับมาเยียวยาจิตใต้สำนึกของเราล้างให้มันใสสะอาดและเมื่อคุณเป็นคนที่สามารถรู้สึกดีจริงๆกับตัวเองคุณรู้สึกเชื่อมต่อกับมนุษยชาติการที่คุณจะเป็นคนที่มีเมตตามากขึ้นผมคิดว่ามันยิ่งกว่าเป็นไปได้แต่ถ้าเรายังเป็นคนที่มีจิตใจที่มันอำมหิตมากๆแล้วอยู่ดีๆบอกว่าอ๋อฉันจะกลายเป็นคนเมตตาเดี๋ยวนี้คุณว่าสิ่งที่อยู่จิตในจิตใต้สำนึกจะอนุญาตจะยอมให้ทำได้ง่ายๆไหมครับ